にかい。
เดินไม่ถึงไหนสักทีนะคะ หยุดถ่ายรูปทุกสามก้าว นี่นะคะมีภาษาไทยด้วย แต่ก่อนไม่มี เดี๋ยวนี้มีแล้ว
反応したちゃんと。
Falling in
いいよ。遅かったけど。
チーズバーガー。あー、ごめん、えチーズハッピーセット。
love. Brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can you hear Santa driving the sleigh?
ピ シェ ット、
Or was it the Grinch and he got away?
マク、
Kevin's alone, not acting afraid.
ピシェッ
Never get a white Christmas, but today.
ト、んสวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวบ้านคุณย่ากันค่ะ แม่เคจิก็ไม่ได้มานานเลยนะคะ น่าจะครึ่งปีได้แล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็พาเคจิมาหาคุณย่านะคะ มาเล่นเป็นเพื่อนคุณย่าเนาะ วันหนาวๆเหงาๆก็มีเคจิมาสร้างสีสันก็น่าจะทำให้คุณย่ายิ้มแล้วก็หัวเราะมีความสุขได้อีกวันหนึ่งนะคะ
重いよ。ひろき。
ฮิโรกิ
エロ。ちょっと待ってね、レゴ
ドアだ、
出すやつをさ、
きだき。
レゴこっちの方がずっとあったかいよ。
これ喋りたい。喋りたい。
操作してる？あ、こん中、ここ閉めとけばあったかい。
僕は猫の下だよ。
あとは
うわ、猫がいっぱい。
大きいのはどうしたの？これで。
これ喋りたい。
<laughs>
これ喋り。
ガロリがどうのこうのだとか言ってたじゃない。ほら、こっち、こっちにもっと持っといてよ、それ。
ですちょっとドーナツ
いた。
も買ってきた。
いやー。
おかし、おかしなやりたい。
後で
お魚？
おかしな。
お魚いっぱいな、お外のお魚全部中に入れたんだよ。
うん？
お外の。ちょっと待って、ここ暖房ついてるから危ない。
何？
気をつけてね。
やってごらん。
<laughs>
ないでしょ？じゃあ、
本当だ。
あ、シャオママだ。
何シャオママって。
シャボン玉って。
シャダ。
ああ、ちょっと待って、あれは？そう、それそれ。静かにね。赤ちゃんびっくりするから。ケーキ。おかばちゃんさ、昨日と一昨日仕事だったから何も用意してない。
あ、昨日と一昨日仕事だった。
仕事、あ、なんてスリッパ出してあげる。
あ、大丈夫。た、お母さん、あ、なんだっけ、あったかいから今日は大丈夫。
大丈夫？
はい。
食べないのかな、これ、ひろきは。ねえ。
ポンって降りれる？はい。ご飯食べなさい。
あ、
ブラッシングしないで、
うん、キャラピア。
バーってなんかこう、なんかなん
でもスペース、ま、まあ、やってないよね。
ストレートやってない。ストレートやってないけど、シャンプーの後に、癖っ気じゃない。結構チリチリして。もう一生懸命、いや、あのあれ、ブローして、ブロー。
パパ、こっち取ってくれる？あれ？もう一人、あれ？
あ、
イボでやったの？見て。オッケーした。
ケイジ君の、いや、け、今日さ、あのー、あれ、小島電機でも何でもいいからさ、ケイジ君のプレゼント買いに行こうかなと思ったのに。
大丈夫ね。もう、に、えっと、
よし、にじゅうごにち涙が出るよ。
そうだね、なんかもう本当にブラッシングしてるだけでね。
ケイジの匂いは？
かわいそうだね。
ケイジの匂いはいい匂いね。
いただきます。
こ、こんなにあるんだよ。おいしい？
おしい。
なんか
ないんだって。
反応した、ちゃんと。いいよ。遅かったけど、遅いって言ったら叩かなかっ
うん。はい、もう一回ちゃんとやって。
た。もう一回じゃあちょっと練習しようね。そんないっぺんに、もぐもぐ終わったらね。
ちょっとちゃんと食べなよ。どこにいるの？
にかいのお母さんの部屋にいないよ。
これおしい。
あと洗濯機のことは
これおしい。
どれ？
誰？
これおしい。
はい。
チュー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 。おいしそう。
ちょっと待って。
チュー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 。
寝てたんだじゃあ。
誰？
違うよ、タンタンしないよ。
今一緒ににかいのベッドの上で私と長々寝てたの。
ここに
いらないの。
落ちたから壊れちゃう。
あ、はい、わかった。
あ、いい子ね。
いい子。いきなりいい子。
いきなりいい子。
いや。
いきなりステーキみたいなこと言って。あ、おちっちゃん。いいですか？ちょっとこの手離して。あー、残念。
いいよ。残念だ。
残念だったね。はい、今度ケージの番。
ケージの番。はい。ตอนนี้แม่เคจิกำลังจะไปไปรษณีย์นะคะ ไปส่งเอกสารเนาะว่าจะส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่สะดวกนะคะ หาที่ปริ้นไม่ได้เนาะ วันนี้ก็จะไปปริ้นที่ลอสันก่อนนะคะ แล้วก็จะไปส่งที่ไปรษณีย์เนาะ ตอนนี้เราอยู่แถวๆบ้านคุณย่านะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรสวยๆงามๆเนาะ นี่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน เหลือแต่ต้น ไม่มีอะไรเลยนะคะ ใบไม้ก็ร่วงเนาะ ดูเป็นหน้าหนาวที่เงียบเหงาเนาะ ดูเหงามากนะคะ วันนี้ก็มากับป๊าป๊านะคะ เดินมากับป๊าป๊าสองคนนะคะ เคจิอยู่บ้านกับคุณย่าเนาะ เล่นอยู่กับคุณย่านะคะ ป๊าป๊าก็เดินออกมาถ่ายรูปข้างนอกเนาะ มาเก็บบรรยากาศแถวบ้านนะคะ นี่นะคะ เดิน เดินไม่ถึงไหนสักทีนะคะ หยุดถ่ายรูปทุกสามก้าว
いい、面白い。
ฮะ
すごいローカルポット。
อืม
綺麗。
きれいきれい。แถวบ้านคุณย่าก็จะเป็นซอยเล็กๆเนาะ ก็จะมีแต่คนที่เขาอยู่แบบเป็นเขาเรียกอะไรอะ เจ้าถิ่นเหรอ คนที่อยู่ดั้งเดิมเลยอะค่ะ เนาะ อยู่มาตั้งแต่นานแล้วเนาะ ก็จะมีแต่บ้านที่ทรงประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ คุณย่าเขาก็อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เกิดเนาะ แถวๆนี้ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ วันนี้อากาศก็เย็นๆเนาะ แต่ว่ามีแดดนะคะ เดินเล่นนี่อุ่นมากเลยเนาะ ตรงด้านหน้านี้ก็จะเป็นวัดนะคะ ทุกฤดูร้อน ทุกหน้าร้อนของทุกปีก็จะมีงานวัดเนาะ แต่ว่าปีนี้มีโควิดเขาก็ไม่ได้จัดนะคะ นี่เดินจากบ้านคุณย่ามาแค่ประมาณสามนาทีก็ถึงลอสันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปปริ้นเอกสารแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปที่ไปรษณีย์ค่ะ ปริ้นตัว私のアイディーカード、タイアイディーカード。あ、はい、こう。นี่นะคะมีภาษาไทยด้วย แต่ก่อนไม่มี เดี๋ยวนี้มีแล้ว นี่นะคะ พิมพ์ผ่านสมาร์ทโฟน ตอนนี้แม่เคจิก็เพิ่งออกมาจากลอสันนะคะ ก็มาอยู่ตรงหน้าวัดเนาะ แต่ว่า ก็คือปริ้นเอกสารไปชั่วโมงนึงอะ ก็คือไปรษณีย์จะปิดแล้วนะคะ วันนี้ก็ส่งไม่ทันอีกแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยส่งพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ โอ้ยปริ้นยากมาก คือมันไม่ยากหรอกแต่ว่า เราไม่ได้โหลดแอปไม่ได้ ดาวน์โหลด เอกสารไว้ให้พร้อมนะคะ ก็เลย ยุ่งยากนิดนึงเนาะ เดี๋ยวแม่เคจิจะไปไปรษณีย์แล้วก็ไปขอ อ่า ขอซื้อซองก่อนเนาะ แล้วก็ไอ้ที่เขียนส่ง อี เอส ต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ไปส่งอีกทีหนึ่งนะคะ อุ๊ย น่าจะส่งทันนะคะทุกคน เพราะว่าส่งจดหมายได้ถึงห้าโมงเย็น แต่แบงก์อะ ธนาคารจะปิดสี่โมงเย็น ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลานี่นะคะ น่าจะยังทัน เดี๋ยวขอไปส่งเอกสารก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ส่งเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ อืม สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนาะ เพราะว่า ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ เอกสารของไทยเนาะ ค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็เขียนผิดไม่ได้เนาะ แม่เคจิก็ไม่ได้มีเวลาเตรียมนะคะ ก็มานั่งเตรียมอยู่เมื่อกี้เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านคุณย่ากันค่ะ นี่นะคะ นี่ระหว่างทางกลับบ้านคุณย่าเห็นป้ายรับสมัครงานด้วยนะคะ นี่รับพาร์ทไทม์เนาะ อายุสิบแปดขึ้นไป ชั่วโมงละ หนึ่งพันสิบสาม เยนนะคะ ถ้าสี่ทุ่มขึ้นไปก็จะได้ค่าแรงแพงอยู่นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด เยนเนาะ แต่ที่นี่ก็ยังถือว่าถูกนะคะ เนาะ เขาก็ที่นี่เขาก็รับต่างชาติด้วยนะคะ แม่เคจิก็เคยมาสมัครเนาะ แต่เขาไม่รับนะคะ ก็เลยได้ไปทำที่อื่น ได้มาเดินเล่นแบบนี้ก็คิดถึงนะคะ แถวๆนี้เนาะ เคยอยู่มาสองปีเนาะ พอมาได้มาเดินก็คิดถึงสภาพแวดล้อมเดิมๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะ ของแถวบ้านคุณย่านะคะ ก็ดูเงียบเงียบเนาะ มีแม่เคจิ เดินพูดอยู่คนเดียวนะคะ แถวนี้ก็จะมีคนปั่นจักรยานเยอะนะคะ เพราะว่าบ้านคุณย่าเนี่ยอยู่ใกล้กับโรงเรียนเนาะ ทั้งโรงเรียนทั้งเนอร์เซอรี่นะคะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นเนาะ พวกแม่ๆเขาก็จะมารับเด็กๆนะคะ ก็เลยจะมีจักรยานผ่านไปผ่านมาเยอะเป็นพิเศษนะคะ นี่ตรงนี้ก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเนอร์เซอรี่เนาะ อยู่ตรงข้ามกับบ้านคุณย่าเลยนะคะ แต่เคจิเข้าไม่ได้เนาะ แม่ไม่ได้ทำงานนะคะ ถึงบ้านคุณย่าแล้ว ไม่รู้ออกไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่านะคะ บ้านเงียบมาก เหมือนไม่มีใครอยู่ ออกไปเที่ยวกันหรือเปล่า ออกไปเที่ยวกันหรือเปล่า อ๋อ น่าจะอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงเคจิแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนนะคะ ただいま。あ、時間かかりました。
どこ行ってきたの？
え？郵便。ただいま。
あそこの
ก็มาถึงแล้วก็ล้างมือก่อนนะคะ
これにも乗れるんだね。いやー、怖い。寒くなったでしょ。
ううん、まだ暖かいです。
そうでもない？あ、本当？なっちゃんが暖かいって言うんだったら暖かい。
そう、本当。
この、
今日はまだ。
で、
この船壊れたんだよね。
チケットを送るにしないとダメなんだって。
ああ、じゃあそうすればよかったのか。
うん、シャシャッと、
ねえ、ねえ。
あ、
この船壊れそうだね。
壊れそう、もう沈没しちゃう。
じゃあ、
いいんじゃんね、そんなの。
じゃあ、
住所と名前、息子だって言ったんだ。どうしたの？
ここに、ここに座ろう。
どうしたの？
日が、
<laughs> どうしたの？
この
いが
船、バリを乗れない。
乗れない？
火が。
赤だからね。赤に反応して、
<laughs>
ねえねえ。
火。
すごい。
なんか三鷹だったらお家
本当だ。
放題のはがきでもらえとか、
本当だ。
本当？
いらないと思う。
なんちゃんは何にしてんの？
โอชิ
なあちゃんもほら、コーラとか飲み物いっぱいあるから。はい、はい、手で前に進んで、手で前に、いち、
歩いてるのあ、上手。
に、
あ、すごい。
もう一個、ほら、もう一個。いや、すごい。
สำหรับวันนี้เคจิก็ได้มาสร้างสีสันแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้คุณย่าทั้งวันเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้แม่เคจิก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ